สวัสดีครับผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา3คนอีกครั้งนึงผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันย์ใน EP ที่ 67 นั่นเองนะครับผมก็เมื่อหลังใจไปแล้วไปจบตรงที่ว่าพวกอสูรบุกมาแล้วเนาะแล้วก็ไปจบตรงที่แบบอูซีเลกับเฮาเฉินเอาอีกแล้ว
ใช่
กำลังจะสู้กันอีกแล้วเนาะนะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อใน reaction ของตัวแอนิเมะเรื่องนี้ใน EP ที่ 67 นะครับ มันมาดักละ
那个老家伙下手可真重。
ท่านทวดด้วยว่ะ
เป็นไงบ้างก็ไม่รู้
รู้แต่ว่าแตกแหละเนี่ย
希望你让我开心一点。
ขนาดก็เจ็บหนักอยู่นะ ซีเลน มาละ
โอ้
อุ้ย
ดัก
โอ้ทะลุ เป้าหมาย
โอ้ my god
โอ้มันดูด
游戏才刚刚开始呢。
นี่รังแกเด็ก
มันระดับอะไรนะ7ปะ
ไม่
8
น่าจะ8
让你亲眼看着人类被毁灭的这一天。来，继续挣扎，让我亲手掐灭你所有的希望，再送你上路。
สละชีพ
สละชีพแล้วเว้ย ใช่เลยอยู่ตรงนี้ว่ะ
ก็ช่วย
โอ้ยมันดึงขา
โอ้ย ไปช่วยทุบหน่อยเร็ว
โอ้โห
เพียบเลย
ต้องช่วยตัวเองก่อนแล้วตอนนี้
แต่ละคนก็
ศัตรูเยอะมาก
หน้าที่ของตัวเอง
โอ้ย
ข้างหลังอีเป็นวอล์กดีกว่า
อืม
เดินน่ารักจังวะ
อ๋อ
อ๋อเนียนอยู่
อ๋อเออก็ทำไมมันเดินน่ารักจังวะ อุ๊ยอุ๊ย อย่านะ อย่านะ
อุ้ยอ๋อนี่ก็อยู่ข้างนอกตัวเบลเริ่ม
บัว อ๋อตาบอดเลยนี่หว่า ที่โดนแทงเข้าไป
你给咱坚持了这么久，
โอ้โห
一破，你还剩多少力量？
3成还是4成？
ท่านทวดแบบโคตรโหด
สู้ตาย
สู้ตายมากอ่ะ โดนลุมในตอนแรก
就算只剩3成，老子也能宰了你！
ได้ไหม
让国王来教你吧，心存希望，
โอ้ จับไว้
住脚，心存死志，才能
อย่าพึ่งนะ
强取魔神，岂配谈论希望？
ยัง
在你眼里，已经燃烧起了
แต่บทมันส่งอยู่นะ
มันส่งมากเลยอะ รุนมาก
燃烧了整个世界。
โอ้ย
我被破了。
โอ้ย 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 ยากแล้ว อ๋อแบงค์
ไปแล้ว
ไม่ทันได้แบบว่าท่านตั้งตัวเนาะมาเห็นแบบนี้มันก็แบบ ใจเย็นมาก
你想送死吗？快过来！开门啊！
我记得驱魔关里还有几台猎龙弩，把这头臭牛引过去，说不定真有机会干掉他。
你疯了！
停下！哭什么哭？现在立刻马上给老子滚去指挥司，听明白了吗？
明白。
还不快滚！兄弟，走吧。
你不是说还欠我一条命吗？我不跟你去。你不过是一个四阶，去了也只是白白送死。
我老张说不出什么大道理，但我不去，就有很多人会死。
พ่อ
ตัวเอง
小雨，爸爸一直没来得及告诉你，剑为守护而成，防
โอ้ หน้าไม้ โอ้จะได้ปะเนี่ย มีหลายอันมีหลายอัน
ต้องยิงหลายมุม
จึงไว้
没用的，哪怕你燃烧生命，也不可能打得过我。
โอ้โอ้
โอ้ย
โอ้ย
后悔了吗？这就是你对魔神无礼所要付出的代价。
ออสติน
ตื่นเร็ว
好吧，我玩腻了，就大发慈悲的送你去死吧。
นี่มันจังเลย
别担心，整个驱魔关都会为你陪葬的。我会杀光这里所有的人，包括你的朋友、你的家人。你们就到地狱里去
พูดถึง
พูดถึงแม่แล้วใช่ไหมเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวมึงรู้แน่อีซีเล เฮ้ย
มันมา
ผู้ใดมา โว้ท่านหัวหน้า
又来一个送死的。
แต่ระดับมันก็ต่างกันอยู่นะเนี่ย
雕虫小技，你以为我杀你要多久？
อย่านะขอร้องละ
全开！
โอ้โหเว้ยพลังแห่งมิดริว โอ้
มา
全是秘银环，不错，现在的你更加美味了。
มาเร็วแรงฮึดเร็ว
แรงฮึดเร็วนึกถึงแม่ไว้เร็ว
ต้องเปิดโหมดผู้บริสุทธิ์เรื่องรอง
เออใช่ โอ้โหเปิดได้ว่ะ
เอามาเป็นได้
โอ้ยกูลุ้นทุกทางเลยตอนนี้ โอ้ยท่านทวดโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอา
来吧，把你的心脏献给魔神，我将会允许你化作我全新的右手。
เขาเฉินเร็วเร็ว
我住手！别急，一会儿就轮到你了。
มา
อ้าว
ผูกไหม
เอาเลยลูก
ผูกไหมหนู
น่าจะยอมแหละ
น่าจะต้องยอมแล้ว มา
ช่วย
ระเบิดพลัง
ผูกเลย
มา
เลือดปะเนี่ย เอาแล้ว งงมึงงงแน่มึง
小家伙，我可不能让你如愿以偿啊！
อุ้ยยื้อไว้
ยื้อ
ยื้อ
会让你如愿。
光明之神啊，请您聆听我的誓言。我雅婷愿放弃精灵之身，
สละร่างเลยอะ
与他定下契约。
เอา ยื้อไว้ก่อน
ไว้
กันไว้ โอ้ย เอาแล้ว
เตาหลอม
คนเดียวได้กี่อย่างตอนนี้ โอ้ยมาแล้ว
อ๋อเขาจะไปไอ้นั่นอ่ะ
ที่ไปเอาไปแตะปะ อีกแล้ว โอ้
ยังไม่ให้เห็น
โอ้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 ย โอ้โห บีบกูสุดๆตอนนี้
สิ้นหวังสุด
用别的。
เอ้ย ฮะ
กันนั่นไง
ท่านหัวหน้า โอ้โห จะเป็นยังไงวะเนี่ย บัลลังก์ราชันเหรอ
บัลลังก์ราชัน
โอ้
你居然召唤出了守护与怜悯之神印王座的投影！
เป็นการพิทักษ์และเมตตา ปาดอันนี้คือได้เลยปะเนี่ย
เราเป็นคนใช้ด้วยปะเนี่ย
นั่งเลยอ่ะ เออ
เออ
มา
แบบพ่อ
王座之上，刀兵不可加于无身。
โอ้ย โอ้โห
ไม่โดนฟันไม่เข้า
อมตะว่ะ
是盟主大人的无敌金身！
ทีนี้แหละ
都啃不动老子了！
เอาเลย
มาล้างท้อง
ล้างทองของจริง ล้างทองก่อนล้างทองก่อน
ล้างทอง อดจ้ะ
นี่จ้าอด ฉีกไป ฉีกแม่งเลย
โอ้โห
เว้ย มาแม่มา
โทษนะ
ต่อย
มาล้างทองเหมือนกันมา หายตัวเหรอมึง กลับเข้าร่างเดิมแล้ว ข้างบนดีกว่าตอนนี้อีนี่เลยอีนี่เลย
โอ้โห
王座之下，诸魔自行。
ห้ามขยับด้วยโอ้โห ห้ามขยับพระเจ้า
ห้ามขยับอ่ะ สั่งได้เลยอ่ะ โอ้ย
กดเอาไว้
กดไว้ โอ้ย
你居然敢让魔神跪下！只有你不可饶恕！给我等着，我要把你破釜摇毁！
ปากดีเหรอ
อืม
นิ้วเดียว
คุกเข่า
สั่งแม่งเลยพูดมากนัก
跪下！
เออ
守护与怜悯之神印王座
การพิทักษ์
被称为人类最后的壁垒。
ป้อมปราการสุดท้าย
王座拥有最强的群体防御之力，所有在王座光辉内的友军都会保持在无敌金身的状态，豁免一切伤害。数千年来，圣城一直在王座的镇守下安然无恙，但这如山之坚的代价，便是如山之重。守护与怜悯之神印王座现世后，从未有人能移动它的位置，因此其拥有者也永远都无法离开圣城范围，
ก็คือต้อง
只能以投影的方式出现在各
ทอดเงาให้อย่างเดียวโอเค
王座投影虽拥有接近王座本体的力量，是能扭转战局的关键，但投影终究存在被打碎的可能。而若想移动真正的王座，无人知晓将要付出何等代价。
โอ้โหโคตรมันโคตรเดือดนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่แบบว่าเป็นภารกิจเนาะที่ต้องเอาไปแปะเอาไปแปะใช่ป่ะก็แบบทำได้ตามสำเร็จแล้วก็กลายเป็นบัลลังก์ราชันเลย
เปิดผนึกเทพออกมา
เป็นอะไรนะการทอดเงา
เขาเป็นทอดเงาเพราะว่าบอกว่าคนที่แบบครอบครองก็คือแบบเหมือนเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้ใช่ป่ะเราก็จะเห็นว่าคุณลุงคนนั้นก็ยังอยู่ตรงนั้นแต่ว่าก็แบบทอดเงาตัวเองเหมือนแบบมาเพื่อมาช่วยอะเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นเหมือนแบบว่าเฮาเฉินเนี่ยก็ไปนั่งอยู่บนนั้นแล้วก็เหมือนทำให้ทหารเนี่ยคงกระพัน
เป็น
ร่างทองไม่บาดเจ็บไปได้ทั้งสิ้นแถมนี่สั่งได้หมดทุกอย่างซีเลโดนไปคุกเข่า
ให้คุกเข่า
สองสามรอบโดนไปจนก็ต้องยอมจริงๆเนาะอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบว่าก็สมศักดิ์ศรีเพราะว่าหูกว่าจะมาถึงจุดๆเนี้ยมันแบบบีบเราเหลือเกิน
ทุกคนดูสิ้นหวังหมดแล้วตอนนั้นอะไรอย่าง
ใช่ ท่านหัวหน้าเนี่ยไม่รู้เป็นไงบ้างจังหวะที่แบบว่าไปรับแทนเนาะไม่รู้ว่าเป็นยังไงอะไรอย่างงี้แต่ว่าตอนนี้ทุกคนก็ดูแบบว่ามีความหวังกันสุดๆเลยเนาะนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP ที่แบบหูโคตรสนุก
สู้มันมาก
สู้มันมากของจริงซึ่งเดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อว่าใน EP หน้าเรื่องราวจะเป็นไงต่อไปนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับแอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันใน EP ที่ 67 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ